สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกๆคนทั้งทางไทยทางต่างประเทศจ้า มื้อนี้สิมาชวนกินขนมจีนจ้าพี่น้อง ใส่ผักหลายๆ สตอ แซ่บๆจ้า มาเด้อพี่น้องกินนำกัน อุ้ยเบิ่ง อันฮ้อนเลยจ้ะ เป่าก่อน บู๊ ควันออกห่วยๆ แซ่บแซ่บ ลูกชิ้นปลาจ้ะ บักมะระขี้นก ขมดีคัก ขมอำลำดีคัก ผักสตอจ้า ของโปรด ของโปรดกับขนมจีน